Someorn ไงจะใครล่ะ
ภูมิใจเสนอ
โอ้โหฉากโคตรเท่ครับ ติดหินติดหิน โอ้โห ทำไร โอ้โห ไฟไหม้เลยครับ มันม้วนยังไม่โดนบอลตัวนี้อุ้ยอะไรอ่ะ เอาดิ อุ้ยเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่าง เหมือนเดิม โอ้ย Black Myth Wukong ครับวันนี้ นำเสนอเลยครับเกมนี้ เกมใหม่ที่เป็นกระแสช่วงต้นเดือนเนาะ ผมเพิ่งจะ นี่แหละมีโอกาสจะได้ทำนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนก็คงทำมายาวๆนะครับ แต่ก็คงไม่ทำเป็น part เต็มๆหรอกนะครับผมก็คงตัดมาตอนตีบอสอะไรอย่างงี้ part เต็มๆน่าเบื่อตายนะครับ แต่ ภาพสวยมาก แล้วพี่เบิ้มมาเยอะนั่นใครวะเนี่ย อุ้ย ขี่เมฆ บอกกันเลยครับผม ไม่ได้อ่านไซอิ๋วเลยก็พอรู้จักตัวละครอยู่นะแต่ ไม่ได้รู้เยอะครับ รู้อยู่ทัดถังหงอคงตัวเจ๋งเจียวหุยอะไรอย่างงี้แต่ก็ที่เหลือก็ใครยักด่าวะน่ะที่ยืนอยู่นะ โอ้จะเสียบหมาตัวเองแล้วเพื่อน
蠢狗，放肆，还不退下！都记好了，他不是只普通猴子，
เอ้าก็ดูนี่
他是有功的猴子，是封过佛位的猴子。
เพื่อน เออ
这里除了我，
เอ้า นี่
没人配与他当庭。
มือถือสากประสินนะให้เทพสามตา
猢狲啊，猢狲！我本不想与你这个手下败将再战一场。
เอ้า ปากดีซะด้วยพี่ชาย
这样吧，
เออ
这里的
上面的，还有刚刚那条黑的，留下点儿，一起上吧。
ออกมา
老天一再给你机会，
เป็นไงวะ ล็อกเป้าหมายกดปุ่มกลาง
这般不抬举，算不算？
สีม่วงเนี่ย โอ้ย เฮ้ย อ้าวหนีเลย โอ้โหฉากโคตรเท่ครับ
斗战胜佛，你可知这长生不老的佛位，
ฉากเท่มาก
有多少人求而不得？
长生不老， <laughs> 三界六道不就毁在这四个字上？
แข็งมาแล้ว โอ้ โห เท่สัตว์ โอ้ โอ้ เปิดไปหมด หายหมดแล้ว
5 minutes later.
อุ้ย คุณดูภาพ สุดยอด โอ้โห โคตรงามสุดๆ โอ้อะไร โจมตีหนักชาร์จกดคลิกขวาค้าง ตามนั้น โอ้ยถึกจัง เฮ้ย ตีช้าขนาดนี้ ไปโดนก็บ้าแล้วโอ้โห อุ้ย พี่เบิ้ม กระทิงงงกระลัก เดี๋ยวบอสต้อนรับเกม เว้ยไม่เท่าไหร่ โอ้ โอ้อุ้ย สามทีเฮ้ย อุ้ย อุ้ย เอาโดนจับ ชิบหายอ่ะ อ๋อ พัสซีนเหรอ ก็กลัวโดนจับ นี่มันวิชาแข็งตัวของวูของนี่หว่าวูของ ลิ้นพันนะวูของ
速速把手伸来。
โอ้ลุงขอบคุณครับ หยุดนิ่งเลย
嗯，
โอ้ย skill
写好了，
อันนี้น่าจะจำเป็นสุดๆนะของดี
日后遇到什么？
เอาลุงเย็น
如今这些小儿真是目无尊长，别怕，用刚学的法术与他玩玩。
มาได้ ไม่เท่าไหร่ แข็ง ฟาด แต่ไม่น่าหลอดเหลืองครับข้างล่าง อุ้ยแต่ไม่น่าหมดลืมดู ไม่เท่าไหร่โอ้โห ไม่เห็นตึงเลย โอ้ยไม่เอาลุง ผมอยากตี
哈哈哈哈！小庙还有诸多神奇妙用，日后你自会明白。
โอ้ลุงผมไม่อยากเป็นจักรจันทร์น่ะ ทำไมผมต้องเป็นจักรจันทร์ด้วยเนี่ย ผมอยากขวด เลขสี่
黑风山的后山中藏着不少秘密，
อ๋อออกมาได้เลยครับ
四处探探的话，务必留神金蝉的存续。
ไม่กลัวหรอกเจงๆอ่ะ เนื้อตึงอะไรมั่วเดี๋ยวเรา What
Hello, how are you?
หัวมึงหมิ่งอย่างนั้นตัวใหญ่อย่างนั้น บอสแน่นอน ใช่ไหม นักเดินทางเร่ร่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฮู้ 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 อุ้ย แม่นเลยดิ เตะเลย อะไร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  โว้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 ไม่ควรเข้าใกล้อย่างแรง โอ้ยมีพลังขึ้นเต่าด้วย โว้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 โอ้ ติดหินติดหิน โอ้โห ดู damage ที่มันทำเรา แข็งไว้ก่อนมึงอะ เย็นนะ ฝ่ามืออยู่ไรโอ้ โหว่าแล้วทำไมมันให้แปลงมาได้ฉัน เอาเรื่องนะ
A few moments later.
โอ้ผมว่า เราต้อง อัพเลือดซะหน่อยแล้วโดนตีทีนึงเกือบตายผมว่าเราไปทางอื่นก่อนดีกว่ามีทางหนึ่งให้โอ้ มีทางให้ไปใช่ไหมครับ น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า ลุง อุ้ยลุงตีไม่ทั้งงักด้วย โอ้ยลุงตีหนักดีเนี่ย นี่ไงเคาน์เตอร์ เฮ้ยมุมกล้องเฮ้ย มุมกล้องเฮี้ยมาก เมื่อกี้ มองไม่เห็นเลยเลยครับ มีทางไปอีกเยอะเลยอ่ะ ใครวะน่ะเดี๋ยวขอไปทางนี้ก่อนเดี๋ยวธนูโดนกู ว้ายว้ายไม่โดนไม่โดน ไม่โดนเหมือนกัน ฆ่าเฮี้ยนหมดป่าแล้วกู ประตูทางไปต่อครับ อุ้ย
来者何人？
ฮะ
敢来此处扰我清修？
What งู ดาบไฟมาเลย
嗯，又是只猴子。
What
施主
บอสเหรอ
不如放下棍棒，
กวงจือ
也同我学点佛法，
โอ้
如何？
นี่กวงจือเลยนะ โอ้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 แข็งไว้ก่อน กวงจือเฮ้ยได้อยู่ damage ได้อยู่ โอ้ โอ้ย ไม่ยากครับไม่ยากโอ้โห มีปลา lightsaber ด้วย ทำไร โอ้โห ไฟไหม้เลยครับ โอ้ถ้าเลือดผมเต็มนะลุงนะ โดนตอกสี่ที่ สี่ ไว้ เจ็บ เจ็บ เย็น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 เขาเล่นเขาเล่นเขาเล่น ปลาดาบ แข็งแล้ว หวงจื้อ เท่าไหร่ครับ ไอ้ยาเมื่อกี้ยากกว่าอีก ไอ้ยาเมื่อกี้ตีทีกูเกือบตาย
莫非就是大王说的那个
อ๋อ
天命人？
จ้าลุง ฮะ ลุงตัวลอยไปแล้วลุงทิ้งดาบให้เรา วันนี้จะเป็นกระบองใหม่ของเราครับ มันไม่ใช่กระบองอะไรแหละมันเป็น หอกสองปลายแล้วแหละ อ้าว น้ำทะเลแดงชื่อเหมือนเมนูก๋วยเตี๋ยว ลองแปลงร่างดิ อุ้ย การเต้นรำของดวงจันทร์การได้ล่าของดวงจันทร์ ออกไปนั่งกลับไปนั่งไฟบอลก่อนแล้วกันเลือดน้อยแล้ว ขอให้หลอดเหลืองหมดก็กลับไปร่างเดิมครับ ขอนั่งพักก่อน มีเดินทางขึ้นมาด้วยก็คงวาร์ปไปที่เดิมได้หรือเปล่า ใช่ ผมว่าเราถึงเวลาแล้ววะที่เราต้องไปแก้แค้นไอ้หลวงจีนนั่น พี่เน่งโดนผมแน่รอบเนี้ย สวัสดีครับพี่เน่ง นี่แน่ เว้ย หลบได้ดี นี่ไงโอ้โหไม่คุ้มเลย โอ้ ฮู้ อย่า ทุบ โอ้ยมันติดเสาอะไรก็ไม่รู้ครับ ถึงจังวะ ล้มไปละ ข้างล่าง ได้เรื่องอยู่นะได้เรื่องอยู่นะ เฮ้ยอย่า โอ้โอ้อย่าระเบิด พลังขึ้นเตาโอ้ โหเชิด นิ่งเลย ดูพลัง ของใหม่ อุ้ยแรงจัด ล้มเลยครับ โอ้ยตึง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 จัดตึงจัด ล้มรัวล้มรัว ไม่โดนไม่โดน อุ้ย อุ้ย What the fuck ว้า สองทีตาย ตั้งใจเลย ตั้งใจตั้งใจ โดน ล้ม เฮ้ยใครมาแจมมันอะ จำไว้ว่าเข้ามาแจมได้ เรื่อยๆเรื่อยๆ โดนเองไหมไม่โดนกันเองด้วย อุ้ยท่าอะไรวะ ไม่เห็น เวลาละ โดน แรงสุดแรง โดนอีกทีนึง โดน โดน ทีเดียว
เหมือนเก่งอะครับไอ้โล้น โดนกู
ลูกไฟอะไรวะเนี่ย อ้าว ไม่สามารถดูดซับวิญญาณได้หากไม่มีการชี้นำ ไหนลองดูได้